สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจวันนี้ Happy Vibe นะคะบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่จะมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ หาก ทุกคนนะคะต้องการชีวิตที่มีอิสระทั้งด้านเวลาและการเงินนะคะ วันนี้อยากจะแนะนำว่าให้คุณนะคะปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณให้เป็นอิสระก่อนนะคะ อะไรที่จองจำจิตวิญญาณของคุณก็คือความไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเกลียดความกังวล ความเศร้าความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่มันเป็นพลังงานลบเนี่ยมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้จิตวิญญาณของคุณไม่เป็นอิสระนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตวิญญาณของคุณเป็นอิสระเนี่ยมันถึงสภาวะที่เบาสบายโล่งมีความสุขปิติยินดีนะและ ทันทีที่จิตวิญญาณของคุณเป็นอิสระนะเขาจะมอบอิสรภาพทั้งหมดให้แก่คุณเช่นกันนะคะคุณจะมีอิสรภาพทั้งด้านเวลาการเงินมันไม่มีอะไรหยุดคุณได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ค่อยๆปลดปล่อยนะคะคุณติดอะไรอยู่นะคะค่อยๆลดแรงต้านนั้นออกทั้งหมดนะคะแล้วคุณจะพบกับชีวิตที่มหัศจรรย์นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายค่ะทุกคน